เกวัฏฏสูตร ตอนที่2การเดินทางสู่พรหมโลก จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 9 ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค
หลวงพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้วหลวงพ่อได้เมตตาเล่าว่า พระพุทธองค์จะทรงเล่านิทานเรื่องหนึ่ง เพื่อตอบคำถามที่ว่า มหาภูตรูปสี่คือดิน น้ำ ไฟ ลมนั้น จะดับไปโดยไม่เหลือณที่แห่งใด หนูอยากทราบว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรคะ
เจริญพรโยม พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลนานมาแล้ว เคยมีภิกษุรูปหนึ่งในคณะสงฆ์นี้ เกิดความสงสัยใคร่รู้ในเชิงปรัชญาขึ้นในใจว่า มหาภูตรูปทั้งสี่ที่ประกอบกันเป็นโลกธาตุและสรรพสิ่งนี้ จะดับไปอย่างสนิทไม่มีเหลือณที่แห่งใดหนอ คำถามนี้ไม่ใช่คำถามธรรมดา มันเป็นคำถามที่แสวงหาที่สุดของโลกวัตถุ เปรียบเหมือนนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่พยายามค้นหาว่า จักรวาลสิ้นสุดที่ตรงไหน และอะไรอยู่เลยขอบจักรวาลออกไป ด้วยความสงสัยอันแรงกล้านั้น ภิกษุรูปนั้นจึงได้เข้าสมาธิจนจิตตั้งมั่น มีกำลังแห่งอภิญญา แล้วอาศัยกำลังแห่งสมาธินั้น เดินทางไปยังเทวโลกชั้นต่างๆ เพื่อแสวงหาคำตอบ
ท่านได้เดินทางไปที่ไหนบ้างคะ แล้วได้คำตอบหรือไม่
ท่านได้เดินทางขึ้นไปตามลำดับชั้นเลยนะโยม เริ่มจากสวรรค์ชั้นที่ใกล้โลกมนุษย์ที่สุด คือเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ขึ้นไปสู่ชั้นดาวดึงส์ของท้าวสักกะเทวราช ชั้นยามา ชั้นดุสิตที่ประทับของพระโพธิสัตว์ ชั้นนิมมานรดี และไปจนถึงชั้นปรนิมิตวสวัตดี ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดในกามภพ ท่านได้เข้าไปทูลถามคำถามเดียวกันนี้กับเหล่าทวยเทพในแต่ละชั้นฟ้า แต่ปรากฏว่าไม่มีเทวดาองค์ใดสามารถให้คำตอบได้เลย พวกท่านต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องนี้ลึกซึ้งเกินกว่าที่พวกเราจะรู้ได้ เพราะความรู้ของพวกเรานั้นจำกัดอยู่แค่ในภพภูมิของตนเอง แต่ท่านผู้เป็นใหญ่ในชั้นของเรานั้น ประเสริฐและมีปัญญากว่าพวกเรา บางทีท่านอาจจะทราบคำตอบก็ได้ ภิกษุรูปนั้นจึงได้เข้าไปทูลถามท้าวมหาราชในแต่ละชั้นตามลำดับ แต่คำตอบที่ได้ก็ยังคงเหมือนเดิม คือแม้แต่เทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นต่างๆ ก็ยังไม่ทราบคำตอบ และได้แต่แนะนำให้ขึ้นไปถามเทพผู้เป็นใหญ่ในชั้นที่สูงขึ้นไป
แม้แต่เทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นสูงสุดก็ยังไม่ทราบหรือคะ แล้วภิกษุรูปนั้นทำอย่างไรต่อไปคะ
เมื่อไม่ได้รับคำตอบจากเทวโลกแล้ว ภิกษุรูปนั้นจึงตั้งจิตมุ่งตรงไปยังพรหมโลกเลยทีเดียว ซึ่งเป็นภพภูมิที่สูงและประณีตมากกว่าสวรรค์ ท่านได้เข้าไปทูลถามคำถามเดิมกับเหล่าพรหมบริษัททั้งหลาย แต่ก็ได้รับคำตอบเช่นเดิมว่า เรื่องนี้ลึกซึ้งเกินกว่าที่พวกเราจะรู้ได้ แต่ท่านท้าวมหาพรหมผู้เป็นใหญ่ เป็นผู้สร้าง เป็นบิดาของสรรพสัตว์ทั้งปวง ประเสริฐและมีปัญญากว่าพวกเรา บางทีท่านอาจจะทราบคำตอบก็ได้ ท่านประทับอยู่ที่นั่น
แล้วท่านท้าวมหาพรหมได้ให้คำตอบว่าอย่างไรบ้างคะ
นี่คือจุดสำคัญของเรื่องเลยนะโยมวาสนา เมื่อภิกษุรูปนั้นได้เข้าไปเฝ้าและทูลถามคำถามนั้นกับท้าวมหาพรหมแทนที่จะตอบคำถาม ท้าวมหาพรหมกลับตรัสถึงความยิ่งใหญ่ของตนเองว่า ดูกระท่านผู้นิรทุกข์ เรานี่แหละคือพรหม คือมหาพรหมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มได้ เห็นทองแท้ เป็นผู้กุมอำนาจ เป็นอิสระ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้นิรมิต เป็นบิดาของสรรพสัตว์ทั้งปวง การกระทำของท้าวมหาพรหมนั้น เปรียบเหมือนนักการเมืองที่ถูกนักข่าวถามคำถามที่ตนตอบไม่ได้ แทนที่จะยอมรับว่าไม่รู้ เขากลับเบี่ยงประเด็นไปพูดถึงผลงานและความสำเร็จของตนเอง เพื่อกลบเกลื่อนและรักษาภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำเอาไว้ ท้าวมหาพรหมก็เช่นกัน ท่านติดอยู่ในมานะคือความถือตัวว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่และรอบรู้ทุกสิ่ง จึงไม่กล้ายอมรับว่าไม่รู้ต่อหน้าพรหมบริษัทอื่นๆ ภิกษุรูปนั้นจึงทูลแย้งว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่ได้มาถามว่าท่านยิ่งใหญ่อย่างไร แต่ข้าพเจ้ามาถามว่า มหาภูตรูปสี่จะดับสนิทไม่มีเหลือณที่แห่งใดหนอ ท้าวมหาพรหมก็ยังเลี่ยงที่จะตอบ และตรัสถึงความยิ่งใหญ่ของตนเองซ้ำเป็นครั้งที่สองและครั้งที่สาม
ทำไมท่านถึงไม่ยอมตอบคำถามล่ะคะ
ในที่สุด เมื่อถูกภิกษุรูปนั้นทูลถามเป็นครั้งที่สามด้วยความเคารพ แต่ก็จริงจัง ท้าวมหาพรหมจึงได้จูงแขนภิกษุรูปนั้นออกไปในที่ลับ แล้วกระซิบความจริงว่า ดูกระท่านผู้นิรทุกข์ แม้แต่เราผู้เป็นพรหมนี้ก็ไม่รู้คำตอบของปัญหานี้เหมือนกัน ท้าวมหาพรหมยอมรับว่าที่ท่านไม่ตอบต่อหน้าพรหมบริษัทอื่นๆ ก็เพราะกลัวจะเสียหน้าที่แสดงตนว่าเป็นผู้รู้ทุกสิ่งมาโดยตลอด จากนั้นท่านจึงได้แนะนำภิกษุรูปนั้นว่า ดูกระท่านผู้นิรทุกข์ การที่ท่านละเลยพระผู้มีพระภาค แล้วมาเที่ยวแสวงหาคำตอบของปัญหานี้จากภายนอกนั้น เป็นการกระทำที่ไม่สมควรเลย เปรียบเหมือนคนที่มีทองคำอยู่ในบ้าน แต่กลับเที่ยวไปขุดหาเศษเหล็กตามนอกบ้าน ฉันใดก็ฉันนั้น ท่านจงกลับไปทูลถามปัญหานี้กับพระผู้มีพระภาคเถิด พระองค์ทรงพยากรณ์อย่างไร ท่านพึงจำคำตอบนั้นไว้
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่าแม้แต่พรหมผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังมีขีดจำกัดทางปัญญา แล้วเมื่อภิกษุรูปนั้นกลับมาทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตอบว่าอย่างไรคะ
พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบการกระทำของภิกษุรูปนั้น เหมือนกับนกที่ถูกปล่อยจากเรือที่อยู่กลางทะเล มันจะวินไปทั่วทิศเพื่อหาฝั่ง แต่เมื่อหาไม่เจอ มันก็จะบินกลับมาที่เรือนั้นอีกครั้ง ฉันใดก็ฉันนั้น จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแก้ไขคำถามของภิกษุรูปนั้นเสียใหม่ว่า ดูกระภิกษุ คำถามของเธอนั้นตั้งอยู่บนฐานของโลกวัตถุ จึงไม่อาจพบคำตอบที่แท้จริงได้ เธอไม่ควรถามว่ามหาภูตรูปสี่จะดับสนิทไม่มีเหลือณที่แห่งใด แต่เธอควรถามในเชิงปรมัตถ์ว่า วิญญาณอันมองไม่เห็น ไม่มีที่สุด มีทางเข้าได้ทุกทิศ นั้นแหละ ดินน้ำไฟลม ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ณที่ไหน รูปขันธ์ทั้งที่หยาบและละเอียด ดีและชั่ว ย่อมดับไปไม่มีเหลือณที่ไหน และนามรูปย่อมดับไปไม่มีเหลือณที่ไหน การเปลี่ยนคำถามนี้สำคัญมากนะโยมวาสนา มันคือการเปลี่ยนจากการถามเรื่องโลกภายนอก มาสู่การถามเรื่องโลกภายใน คือเรื่องของจิตใจและสภาวะธรรมนั่นเอง
เป็นการเปลี่ยนคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ แล้วคำตอบของคำถามใหม่นี้คืออะไรคะ
พระองค์ได้ตรัสตอบว่า วิญญาณอันมองไม่เห็น ไม่มีที่สุด มีทางเข้าได้ทุกทิศนั้นแหละ คือที่ที่ดิน น้ำ ไฟลม ตั้งอยู่ไม่ได้ คือที่ที่รูปขันธ์ทั้งปวงดับไปไม่มีเหลือ และคือที่ที่นามรูปดับไปไม่มีเหลือ เพราะวิญญาณดับไป คำตอบนี้หมายถึง พระนิพพานนั่นเองโยมวาสนา พระนิพพานเป็นสภาวะที่อยู่เหนือขอบเขตของดิน น้ำ ไฟ ลม เป็นสภาวะที่นามและรูปดับสิ้นไป เป็นสภาวะที่วิญญาณแห่งการรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ดับไปโดยสิ้นเชิง จึงเป็นคำตอบที่อยู่เหนือความเข้าใจของพรหมผู้ยังติดอยู่ในภพภูมิ และยังยึดมั่นในตัวตนนั่นเอง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้ หนูเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า พระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธองค์ นั้นอยู่เหนือกว่าทวยเทพและพรหมทั้งปวงจริงๆ
ถูกต้องแล้วโยมวาสนา
เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสจบแล้ว เกวัตตะคฤหบดีบุตร ก็ชื่นชมยินดีในพระภาสิทธิ์ของพระองค์ แล